เหตุการณ์ของเมื่อคืนนะคะ เราได้ยินเสียงแปลกๆนะคะ เราก็เลยออกมาดู คือได้ยินเสียงซันนี่ทำเสียงแบบนี้อะค่ะทุกคน น่าจะเป็นแบบน้องกำลังให้นมลูกอะเอ้ย เรามาดูเหมือนน้องเจ็บเลยอะทุกคน และทุกคนเห็นเท้านั้นไหมคะ นั่นคือลูฟี่นะคะ ลูฟี่อะเฝ้าซันนี่ไม่ห่างเลยค่ะทุกคน เหมือนน้องก็ไม่รู้ว่าซันนี่เป็นอะไร หรือว่าน้องอาจจะรู้นะคะ พอซันนี่เริ่มทำเสียงถี่ขึ้น ลูฟี่ก็รีบวิ่งเข้ามาดูเลยทุกคนนี่คือลูฟี่แบบอบอุ่นมาก คือเป็นผู้ชายที่อบอุ่นมากทุกคน คือน้องอะน่ารักมาก มันมานั่งเฝ้าซันนี่แบบใกล้ชิดเลยอะทุกคน ดูสายตามองแบบงงมาก
ครับลูฟี่อยู่เป็นเพื่อนซันนี่นะครับ
ผมงงเลย ยู ซันนี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ ผมนี่งงเลยครับ โอ๊ย อย่างมาเสียงอย่างมาเมื่อกี้ ผมได้ยินเสียงอย่างแปลกๆนะนะ
<laughs> พี่หน้าเต็มจอมากลูก
เป็นสามีที่ดีมากลูก ฉันนี่รู้สึกเหนื่อยจังเลยขอฉันนี่พักนะคะ เฮ้ยลูกกอดิน ฉันนี่เหนื่อยจังขอนอนพอกลมแป๊บ